สาวลุงพลด้วย มันชื่อช่องว่าค่อยปอกเจ้าแล้วของเขาเป็นปอปลาผมบอยไม้ นี่แต่งเองเหรอ
แต่งเองค่ะ นี่คนแต่งอยู่นี่
นี่เหรอ โอ้พ่อค้า
สองคน
ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากติดตามช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วย ใครที่ตามช่องค่อยบอกเจ้าแล้วกดใจสามดวง ใครที่ตามและกดใจสามดวง วันนี้ก็เป็นวันวันเกิดนะครับครบรอบวันเกิดของผมนะครับ อายุไม่บอกได้ไหม
บอกเถอะพี่นาทีได้ไปซื้อหวย
อายุไม่บอกได้ไหม
บอกเถอะได้ไปซื้อหวย
ใครกดติดตามช่องค่อยบอกกันแล้วกดใจสามดวงครับ ใครเป็นพระเอกมิวสิกเพลงนี้
ทุกคน
เป็นทุกคน
ทุกคน
อันนี้น่าจะถ่ายแบบว่าร้อง
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ
ด้วยกัน
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ เดี๋ยวสั่งเป็ดไปฝากลุงพล
แต่ไม่มีพิษภัย
ขอเข้าน้ำกันนะครับ
ครับเลยครับ
ครับผม โอ้ อันนี้ใส่กล่อง
ใส่กล่อง ไอ้คณะลวกใส่นี่หน่อย
ประเดิมเลยวันนี้
ประเดิมค่ะประเดิม
เหมือนเพลงเราวัยรุ่นไหม เดโมเนี่ย
โม่เดโม่ยังมัน เฮาฮักแพงกัน
สำเนียงพี่ได้ไหมอะลองนะ
ใช่หรือ ข้าวจะได้กินบ่น้องเลย สำเนียงได้บ่
อ๋อ
โอเคครับ
อันต้องให้แบบฮู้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  ในเพลงไง
โอเคครับ
ไอ้ทำเป็นกล้องกล้องยับบาท
วันนี้ไม่มีออเดอร์นะคะพี่พาไม่มีออเดอร์
กล้อง
นะคะไม่มีออเดอร์นะคะใครจะสั่งออเดอร์สั่งได้เลยนะคะ
อ๋อกล้องละร้อย เทส
ไม่เยอะไม่เยอะเอาแค่
อือหือ
ห้าพอ
ว้าว ว้าว ว้าว
ร้อยอาเบียร์ส่ง
อืม
เท่าไหร่คะ สามร้อยพอดีค่ะ น้ำเลี้ยงค่ะ น้ำเลี้ยงค่ะ น้ำเลี้ยงค่ะ
เอาเอา
โอ้ยพี่นาทีประเดิมให้ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้นั่งเอาผาดอย่างนี้มึงเนาะเบียร์เนาะเราเนาะ
อืม
งวดนี้แหละ
วันนี้อะไรนะ เราได้เอาผาด ขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ขอให้เฮงๆเด้อนะอ่ะเคาะเคาะเบียร์เคาะต้องประเดิมนี่
ต้องมันมานดิ
หวานหมานเด้ออ่ะเคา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 ะเอาไปเร็วเคาะเคาะ
นะพี่ ใส่คู่เงินหมดนะใส่
วางไว้วางไว้
ใส่ตะข้องใส่ตะข้อง
ต้องใส่คู่เงินดิ
ใส่ตะข้อง
เอา
เดี๋ยวพี่นาทีเอานี่ไปด้วย
โอ้
เดี๋ยวนี้แบ่งนี้ให้ก่อน
ขายดีขายดีรวยเฮง
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาผักกระทันไอ้นี่ข้าวหวานไปกินด้วย
ไม่ตักเลย
ทันไปด้วย
เอาผักทันไปด้วย
สมโอน้ำหน่อยเอ้ย
นะหาถุงอยู่นี่
โอ้ย จุกมากเลย
จุกมากเลย
ให้เยอะด้วย
ให้เยอะ
โอ้พี่ ให้เยอะมากเลย
โอ้นี่มักสมโอ
เออให้ให้ให้ส้มโอได้
ก็คลิปนี้ขอลงคลิปนี้นะครับสวัสดีครับท่านนะครับ
ได้เฮงเฮง มาส้มโอ มาแตงโม
มีไม้แก้ฟันบอก
มีจ้ะให้ให้แค่ฟันพี่นาทีที เอาไปไว้ไหนหมดไหมแค่ฟัน
ไม่ใช่
อืม
ไอ้ที่มันเป็นซองๆอยู่เนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ไปจิ้มแจ่วใส่ปลาร้ากินแซ่บแซ่บ ไปแล้วหล่นไปแล้วลูก
โอ้คลิปก่อน
โอเคโหลดคลิป
โอ้มากี่โมงอะลูกต้องรอ
ลูกก็ลูกสาวก็รอเนี่ย
ขอลูกสาวรออ่ะให้แตงโม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับส้มโอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้รวยๆเด้อพี่นาทีเด้อ
ครับ
รวยแล้วอย่าลืมน้องเด้อ
มาลืมหรอกจ้า
โอ้โหเอาลงมาเด้อเนี่ยพี่เนาะ
ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนเย็นนะตอนเย็น
เดี๋ยวตอนเย็นไป
สวัสดีครับตอนเย็นไปนะ
กี่โมงครับพี่
ค่ะ
ก็หกโมง
หกโมงโอเค
ค่ะเดี๋ยวแวะไปค่ะเดี๋ยวแวะ
ลุงกำลังขับรถออกมาเนี่ย
ห้าโมงโมง ใช่ครับ จะไปเอานี่ไปฝากเองครับ
อ๋อ
ตู้เหรอ
รถกระบะ
ของฝากมานี่
เอาเดี๋ยวมาขนขนหน่อยเตียงให้เหรอ
มาทำนี่
ครับผมครับ
ถึงนครเนี่ย
นะพี่นัทไปทำกับข้าวต่อวันนี้ไม่ได้กินข้าวนะ เอฟ ซี นะคะ ไปทำกับข้าวต่อก่อนอ่ะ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 พระเอกพระเอก มาตำพริกให้แม่ได้เร็ว เดี๋ยวเอ้ย
อืม
บอกจะบอกขึ้นให้ค่อยเลยบ่เนี่ย
อ๋อพี่บอกว่าปิดแก๊ส
โอ้ยโอนมามาแล้ว
เราสามารถขน เราสามารถจัดเตียงศูนย์มาคอย
คนยังไง อยู่ใส่อะโรงเรียนนี่นะ
เนี่ยโรงเรียน
โอ้เนียนดิ
จอดรอดอยู่
แม่มมาเนี่ย
แล้วของไม่รอขับรถเขาไปแล้ว ลุงเรา
อ๋อ
เดี๋ยวนัดฝากนี้ฝาก
มามา
ฝากแค่
อ๋อฟิตฟิตฟิต
อันนี้คุณเชียง
โอ้ดีเจ ใส่ผู้เดียวเลยเมื่อคืนนี่
มามาพี่นกเป็นเอาพริกมาตำให้หนูหน่อย
ฮะ
เที่ยงคืน
ไม่กินข้าวค่ะ
มีเพลงขอบคุณผมดิ
ฮะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ผมดิ
ขอบคุณ เอฟ ซี
ขอกราบขอบคุณ
ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น
โอ้เสียงแหบพร้อม
อ่ะเฮ้ย
แล้วไอ้ดนตรีแล้วได้
ใส่
ไอ้
ใส่
เชียงมา
บอสต้องเอาพริกเน่าเด้อ ดูนู่นใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
นี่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  เฮ้ยแบบเปิดตัวยางมากนะ ยางพอกันสโลว์นะ
จ้างมาสามคน
สโลว์
อ้าวนะคะทำกับข้าวก่อนนะคะ
ฮึบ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 
ทำกับข้าวก่อนเด้อ
ฮึบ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  ได้ไหมได้ไหม
เพลงนี้นะ เออ ต้องเพลงเร็ว
ได้ปะ บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆลามากินนำกัน รวมทุกข์รวมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจละให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนละเป็นสามสลึง โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง เอ้าสามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง บ่มีผิดมีภัยและกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮาอาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง
ม่วนกันบ่
เอาตามเข้าจังหวะหน่อยเร็ว
ฮะเดี๋ยวตังค์พัฒนาเลยเหรอ ต้องอยู่ในครัวเต้นคนหนึ่งตอนนี้ มันไป เอฟ ซี มันบ่
โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงสามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไป นะสามสลึง
อ่าน
โอ้ได้ได้ได้
เอฟ ซี ม่วนกันบ่นะคะ
เดี๋ยวไปห้องอัดเลย
ขายไม่ใส่ระวังแก